ความเชื่อมโยงกับกรณีการพบแปลงที่มีการบุกรุกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้หน่วยพญาเสือกับหัวหน้าอุทยานเขาใหญ่เนี่ยเขาสืบค้นแล้วก็ตรวจจากภาพ ทีนี้ที่เราสังเกตนะครับที่ผมให้วิธีการสืบสวนเนี่ยมันมีรอยแมคโครขุดอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็บอกว่า น้องๆก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแมคโครไม่เกิน60นะครับ60ก็จะเป็นบุ้งกี่เล็กนะครับ5ฟัน แล้วก็ตรวจสอบมาก็พบว่าในกลุ่มเนี้ยมันจะมีเครือญาติอยู่แล้วก็ทราบมาว่าของแฟนคนนี้
ครับ
ของนายสวรรค์เนี่ยเขามีรถอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ ส่วนชุดที่หาข่าวก็พบว่ารถแมคโครจอดอยู่ที่นี่นะครับวันนี้เขา ยอมรับแล้วว่าแมคโครกับรถแทรกเตอร์อีกคันหนึ่งนะครับไปทำงานที่นั่นเดี๋ยวเราจะตรวจยึดทั้งสองคัน
ครับคุณสวรรค์นี่เขาเป็นใครทำไมถึงสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้
สวรรค์เป็นเจ้าหน้าที่
พนักงานราชการ
พนักงานราชการของกรมป่าไม้นะครับก็ตอนนี้ถูกคำสั่งย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้ว บุรีรัมย์
มีคำสั่งนานหรือยังครับ
คำสั่งก็
เดือนที่แล้วเดือนนี้มาต้นเดือนนี้
เพิ่งมีคำสั่งไป
หลัก ครับเพิ่งมีคำสั่งก็หลังจากที่เราตรวจยึดและตรวจจับพอดีเขาก็รู้นะครับแล้วก็ทางส่วนกลางเขาก็ย้ายออกไปที่บุรีรัมย์ครับ
มีเรื่องนี้ คือรถเนี่ยเชื่อมโยงกับคุณสวรรค์
ครับแน่นอน
ซึ่งคุณสวรรค์ก็เป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเครือญาติกับเจ้าของแปลง
พิทักษ์ป่า
ในสวรรค์จริงๆเนี่ยเราสืบแกะรอยถอยหลังไปก็คือจากภาพคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็เข้าไป กับไป ใช้เสียงตอบโต้แล้วก็ใช้เหมือนมีความรู้กับเกี่ยวกับกฎหมาย กับผู้ช่วย
ครับ
หัวหน้าเขาใหญ่
ครับ
นะครับในขณะที่จับกุมผู้ต้องหานะครับเขาก็พูดไปแล้วก็สืบจากคลิปต่างๆนะครับก็พบว่าสวรรค์กับมีเจ้าที่อีกคนหนึ่งซึ่งเกี่ยวพันกันแล้วก็ถอยหลังไปก็พบว่าในกระบวนการนี้ก็มีหลายๆคน ซึ่งเกี่ยวพันกับในกระบวนการครับ
ครับ แล้วคุณสวรรค์เนี่ยเขามีใครที่เขาได้ประโยชน์จากโฉนดเหล่านี้ไหมครับ
คือจรวดเหล่านี้มันก็เป็นกลุ่มคนอย่างครอบครัวเขาเนี่ยเขาก็รู้ว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็เข้าไปทำที่สืบมาเนี่ยมันเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่านี้นะครับไม่ใช่กลุ่มแค่นี้แต่ส่วนนายสวรรค์เองเนี่ยก็เป็นคนติดต่อประสานงานคนเหมือนเป็นคนทะแนะหรือเป็นคนรวมต่างๆนะครับ
ครับทราบว่ามีพี่สาวพี่เขยได้
ใช่ครับเมื่อกี้เขาก็ตอบอยู่แล้วว่าเป็นพี่เป็นน้านะครับเป็นน้าแล้วชื่อนายพนวัฒน์
ครับ
ซึ่งเป็นน้าชายแล้วก็เอารถทั้งสองคันนี้เข้าไปทำนะครับเจ้าของแฟนเขาที่บอกเป็นเจ้าของรถเจ้าของอะไรที่เขาโวยวายเขาไม่ให้เนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่ารถทั้งสองคันนี้เขาไปทำงาน
ครับ
เขาก็บอกเขาไม่รู้จะมาตรวจยึดเขาได้ไงอันนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
วันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะแสดง สิทธิ์ของเขากับต่อพนักงานสอบสวนถ้ารถคันนี้ เช่ามาซื้อมาหรือว่ายืมมาหรือว่าไม่ใช่ของนายสวรรค์หรือเป็นตัวเขาก็ไปสู้ในกระบวนการยุติธรรมไม่มีปัญหาครับ
ครับ
นะครับเราก็ใช้อำนาจตามหน้าที่ของเราวันนี้ขอหมายศาลมาแล้วก็ศาลอนุญาตให้เรามาตรวจค้น
ครับ
ซึ่งศาลเชื่ออยู่แล้วว่า หลักฐานที่เรามีเนี่ยมันครบถ้วนแล้ววันนี้เราก็เจอของกลางทั้งสองชิ้นเช่นเดียวกันครับ
แปลงที่ดินแปลงนี้ โดยสภาพ ในสายตาของเจ้าหน้าที่อุทยาน เห็นความผิดปกติของแปลงที่ตั้งนี้ด้วยไหมนอกเหนือจากเนี้ย
คือแปลงที่เราวิ่งมาเนี่ย ตลอดแนวมาเนี่ยมันเป็นแปลงสวนป่า นะครับแล้วก็ทราบจากเจ้าของก็เหมือนกันเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นสปก.เขาได้มา2ไร่นะครับก็แฟนสวรรค์เนี่ยก็ได้มา2ไร่โซนเนี้ยเป็นโซนสีเสียดแก่นและเป็นป่าปลูกมาก่อน นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปทบทวนกันว่าตรงเนี้ยได้มายังไง นะครับเพราะว่า วันนี้เราคงไม่อยู่แล้วแหละถ้าเห็นสภาพอย่างนี้เป็นสวนป่าเก่านะครับเป็นไม้ประดู่ ไม้สีเสียดแก่นสีเสียดแก่นเนี่ยเป็นไม้ปลูกโดยตรง ซึ่งเป็นไม่ใช่ไม้ประจำถิ่นและปลูกระยะระยะเพื่อเป็นปลูกไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้เบิกนำนะครับจะทำให้สภาพป่ามันเปลี่ยนแล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศได้เร็วขึ้นครับ